สวัสดีครับชาวเมษครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงชาวเมษในเดือนตุลาคม 2565 นะครับว่าดวงการงานการเงินความรัก จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวเมษคือท่านที่เกิดตั้งแต่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมของทุกปีที่เรียกว่าราศีเมษเนี่ยนะครับ กลางเมษาถึงกลางพฤษภานะครับ หรือเกิด ช่วงลัคนาอยู่ที่ราศีเมษตามเวลาตกฟากนะครับ ท่านดูประกอบกันได้นะครับใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ แม่นเหมือนกัน มาดูดาวประจำตัวนะครับในช่วง เดือน2เดือนที่ผ่านมาก็ชาวเมษก็ขยันขันแข็งนะครับดาวประจำตัวเข้าเรือนการเงินนะครับแต่ก็มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ดาวประจำตัวตั้งแต่วันที่3ตุลาคมไปแล้วนะครับดาวประจำตัว จรเข้าสหัชชะนะครับ ก็ถือว่าทำให้เป็นคนขยัน ไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องหรือติดต่อวิ่งเต้นนะครับยิ่งเข้าสมาคมเข้าประชุมสัมมนา ยิ่งเดินทางมากก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูงนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านฝ่ายขายหรือการตลาดนะครับ มีโอกาสได้ พบปะสังสรรค์หรือมีการประชุมนะครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือก็เข้าไปหาญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงได้นะครับในช่วงนี้ก็ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ บางคนก็มีเกณฑ์จะได้ไปเยี่ยมญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่เจ็บป่วยเหมือนกันนะครับ เพราะดาวอังคารเป็นดาวตนุรักษ์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับเข้าสหัชชะแล้วก็ช่วงนี้การเดินทางก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุหน่อยก็แล้วกันนะครับในเดือนตุลาคม มาดูเรื่องการงานนะครับ ต้นเดือน ถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับธุรกิจการงานยังมีปัญหาอยู่นะครับเพราะดาวชุมนุมกันอยู่เรือนอริเยอะนะครับทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์ ดาวพฤศุกร์ ซึ่งค่อนข้างที่จะ วุ่นวายทีเดียวนะครับ บางคนลูกน้องลาป่วยนะครับทำธุรกิจติดขัดการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆมักจะติดขัดล่าช้าปัญหาจุกจิกนะครับ นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมา ชาวเมษบางคนอาจจะรู้สึกว่าการงานไม่ค่อยก้าวหน้าการค้าการลงทุนก็ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายเนื่องจากดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มิถุนาถึงวันที่ 9 ตุลาคมเนี่ยนะครับ ดาวเสาร์พักองศานะครับก็ทำให้ งานติดขัดล่าช้ามีการเลื่อนโครงการออกไปนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านรับเหมาก่อสร้างนะงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับงานด้านการเกษตร นะก็มีเกณฑ์ที่จะมีการเลื่อนออกไปนะครับ หลังจากวันที่ 9 ตุลาคมธุรกิจการงานก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยัง มีปัญหาบ้างนะครับ เพราะว่าดาวยัง อยู่เรือนอริอยู่เยอะนะครับดาวพุธธุรกิจการงานติดขัดล่าช้าอยู่นะครับ พอเข้ากลางเดือนไปแล้วนะครับธุรกิจการงานการติดต่อวิ่งเต้นต่างๆมักจะประสบความสำเร็จนะครับ สามารถขยับขยายธุรกิจการค้าขายได้ดีขึ้นนะครับ ลูกน้องบริวารหรือลูกหลาน ช่วยให้ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จนะครับ การงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ บางคนก็มีลูกค้ารายใหม่เข้ามาหรือลูกค้าใหญ่ๆนะครับลูกค้าที่มีฐานะการเงินมั่นคงนะครับ ทำให้ ธุรกิจการงานมีความมั่นคงนะครับมีฐานะการเงินมั่นคงเข้ามาสนับสนุน ทำให้การงานคึกคักมากกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ก็ถือว่ากลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะดาวเสาร์ที่ดาวการงานพักองศาก็เริ่มเดินหน้าตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่9ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับจากนี้ไป ชาวเมษจะมีธุรกิจการงานที่ขยับขยายไปได้ดีขึ้นนะครับ มาดูด้านการเงินนะครับ3 อาทิตย์แรกของเดือนเนี่ยนะครับการเงินยังไม่ค่อยคล่องเท่าที่ควรนะครับ เพราะดาวพระศุกร์ดาวการเงินเนี่ยนะครับเป็นประเกษตร เอาเป็นนิดนะครับจรอยู่เรือนอรินิดแปลว่าต่ำนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพด้านการเงินก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ บางคนก็หาเงินยากในช่วงนี้ครับทำมาค้าขายกว่าจะได้เงินก็เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะครับ บางคนพอมีเงินก็ต้องนำไปใช้หนี้สินนะครับ หรือเอาไปขยายธุรกิจงานใหม่นะครับบางคน ก็มีเรื่องจำเป็นต้อง มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลกับคนในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะลูกหลานบริวารลูกน้องนะครับ บางคนที่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเจ็บป่วยเหมือนกันนะครับ พอเข้าเดือนตุลาคม 21 ตุลาคมไปแล้วนะครับ ดาวการเงินจรเป็นเกษตรมะเร็งลัคนานะครับช่วยฐานะการเงินมีความมั่นคงมากขึ้น มีเงินไปลงทุนค้าขายหรือขยับขยายธุรกิจการงานให้มั่นคงมากขึ้นนะครับ บางคนมีเงินให้คู่ครองคนรักไปจับจ่ายใช้สอยภายในครอบครัวนะครับ ชาวเมษต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับเพราะดาวมฤตยู นะครับดาวอาเพศเนี่ยยังจรอยู่เรือนการเงิน นะครับ ทำให้การเงินผันผวนปั่นป่วน ในระยะยาวต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพราะดาวมฤตยูอยู่เรือนการเงินจนถึงวันที่1ธันวาคมเนี่ยนะครับมักจะมีเรื่อง การเงิน มีเรื่องปุบปับฉับพลันที่ต้องใช้เงินแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเงินขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะครับพยายามเก็บออมส่วนหนึ่งเพื่อใช้จ่ายในฉุกเฉินนะครับ หรือเก็บไว้เป็นเงินออมนะครับ วางแผนการเงินเป็น3ส่วนนะครับใช้ในชีวิตประจำวันนะ ใช้เก็บออมและใช้เงินเก็บเพื่อฉุกเฉินนะครับบางคนก็มี เหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านหรือใครเจ็บป่วยจะได้มีเงินสำรองเลี้ยงชีพนะครับให้มีเงิน ใช้จ่ายยามฉุกเฉินนะครับไม่งั้นถ้าไม่มีเงินเก็บเนี่ยอาจจะทำให้เงินช็อตได้เหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยดาวแห่งความรักคู่ครองเนี่ยนะครับ จรอยู่เรือนอรินะครับในต้น ตั้งแต่ปลายกันยาเป็นต้นมาแล้วล่ะนะครับ จนถึงวันที่ 20 ตุลาคมเนี่ยนะครับก็ทำให้ความรัก ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ พอหลังจาก 21 ตุลาคมไปแล้วดาวพระศุกร์ดาวแห่งความรัก จรมาเป็นเกษตรเล็งลัคนาทำมุมจตุโกณกับดาวเสาร์คู่ศัตรูด้วยนะครับ ทำให้ความรักไม่ค่อยสดใสมากนักนะครับมักจะมีเรื่องระหองระแหงขัดแย้งกัน เป็นช่วงดวงดาวแห่งความรักทำมุมขัดแย้งนะ <coughs> ทำมุมขัดแย้งและยังเป็นช่วงดาวพินทุบาท เรื่องดาวศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยนะครับ เขาเรียกดวงพินทุบาทเรื่องคู่นะครับ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะครับถ้าในพื้นดวงของใครมีดาวศุกร์เล็งลัคนาในดวงกำเนิดเนี่ยนะครับจะทำให้ความรักเสียหายนะครับมีเรื่องอกหักรักช้ำผิดหวัง แต่ดวงจรมะเร็งแค่1 เดือนนะครับก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะ ทำให้ ความรักมีปัญหาแค่ระยะสั้นๆนะครับนะคนโสดก็มีโอกาสอกหักนะครับผิดหวัง คนคู่ที่แต่งงานก็อาจมีเหตุให้ระหองระแหงกันบ้างนะก็อย่าไปคิดมากอย่าไประแวงกันมากเกินไปนะครับ หรืออย่าคอยจับผิดกันมันจะกลายเป็นเรื่องบานปลายใหญ่โตในภายหลังนะครับ คู่สามีภรรยาที่ อยู่กันมานานก็หมุนลิ้นกับฟันนะครับก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ขอให้คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับ อยู่แค่เดือนเดียวนะครับอดทนรอคอยนิดหนึ่งนะ ทะเลาะกันส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละครับ เพราะมี รายจ่ายเยอะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ <coughs> มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับ โดยภาพรวมแล้วชาวเมษควรดูแลสุขภาพให้ดีอย่าประมาทนะครับ ต้องถือคติว่าอัปปมาโนปมาโตมัจจุโนปะทังนะครับความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะครับ เนื่องจากดาวราหูทับลัคนาเนี่ยดาวราหูถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเป็นดาวธาตุลม ถ้าใครเจ็บป่วยหนัก นะมีโอกาส ไปเร็วเหมือนกันนะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับดาวธาตุลม ไม่เหมือนกับดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เวลาใครเจ็บป่วยจะนานกว่าจะรักษากว่าจะเจ็บกว่าจะตายนะครับต้องใช้เวลานานบางทีใช้เงินหมดไปเป็นล้านๆก็ยังไม่หายนะครับ แต่ดาวธาตุลมดาวอังคารหรือดาวราหูทับลัคนาเนี่ยทำให้ มาเร็วไปเร็วนะครับ โดยเฉพาะถ้าดาวราหูใครเดิมเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศเนี่ยครับจรมาทับดาวคู่ศัตรูเช่นดาวพุธนะครับนะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ ก็ขับรถขับราก็ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะครับราหูกุมลัคนาก็ทำให้ใจร้อนบู่วามนะครับทำให้เกิดเรื่องเกิดราวได้ง่ายๆนะครับ กระทบกระทั่งกับคนอื่นได้ง่ายหรือขับรถนะครับอาจจะขับด้วยความเร็วด้วยความประมาทนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณชาวเมษนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับการดูดวงแบบภาพรวมเนี่ยนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้ดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับไม่ต้องไปเชื่อมากขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ อะไรที่ทายดีก็อย่าประมาทอะไรที่ทายว่าเสียก็อย่าท้อแท้สิ้นหวังนะครับขอให้มีขวัญกำลังใจนะครับในการดำเนินชีวิต เพราะ ชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ ดวงแค่ 30% นะครับอีก 70% มันขึ้นอยู่กับการต่อสู้ฟันฝ่านะครับใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตธุรกิจให้เจริญก้าวหน้านะครับ เขาเรียกว่า30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันต้องสู้จึงจะชนะนะครับ ความสำเร็จของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ มาจากดวง 30% นะครับ อีก 70% มาจาก ความขยันหมั่นเพียรนะครับความฉลาด การวางแผนที่ดีนะครับ และการลงมือทำนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ฟังเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเศรษฐีส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเท่าไหร่นะครับบางคนก็เชื่อมั่นตัวเองสูงไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงนะ บางคนเวลาเจอวิกฤต ชีวิต วิกฤตเรื่องธุรกิจค่อยหันมาดูดวงกันนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีเชิญฟังวิทยุที่สถานีวิทยุ FM 97 สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ เวลา 11 โมงถึง 12.00 น.นะครับทุกวันจันทร์นะครับผมจัดรายการที่นี่นะครับ บางคนก็บางวันก็บางอาทิตย์เนี่ยนะครับก็มีพิเศษในวันอื่นด้วยนะครับ รายการทุบโต๊ะโหน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดนะครับเป็นรุ่นน้องจุฬานะ เตรียมเมมเบอร์หรือจดเบอร์โทรศัพท์ของสถานีไว้นะครับ เบอร์โทรสถานีวิทยุ FM 97 นะครับ 022763633 ครับ 022763633 นะครับ โทรเข้าไปดูดวงสดนะครับ ดูดวงแบบนี้รู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมันจะแม่นกว่าการดูดวงจาก YouTube นะครับ เพราะรู้ดาวทุกดวง ดวงกำเนิดและดวงจรเนี่ยนะครับ ดาวจร ก็ทำให้มีความแม่นยำสูงนะครับ ดวงเมืองไทยและดวงโลกนี้ยังวุ่นวายอยู่นะครับ ขอให้เราอยู่อย่างมีสติไม่ประมาทนะครับ อยู่อย่างพอเพียงนะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการครับ สวัสดีครับ